กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห้ง คนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทเหรียญนี้นะครับท่าน ได้มาวันนี้เองนะครับเนี่ยสดๆร้อนๆนะครับท่านวันนี้ได้เยอะพอสมควรครับท่าน วันนี้ได้มารวมกันทั้งหมด 24 เหรียญเลยครับท่านสำหรับพระเศียรเล็กนะครับโดยเฉพาะเหรียญ10 บาทพระเศียรเล็กนี้นะครับท่าน วันนี้ประวัติการครับที่ได้เยอะครับท่านทุกวันนี้ได้นิดๆหน่อยๆครับ8 เหรียญมั่ง12 เหรียญมั่ง14 15 เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับท่านแต่วันนี้ได้24 เหรียญเลยครับท่านโชคดีมากครับ ที่เจอเหรียญพระเศียรเล็กครับมีหนำซ้ำเจอเหรียญนี้ด้วยนะครับเนี่ย ผลิตน้อยหายากนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ครับท่าน สำหรับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยหายากจริงๆนะครับท่าน แต่ไม่ได้ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากนะครับสำหรับเหรียญนี้ครับท่านผมบอกไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วผมจะพลิกกลับไปให้ดูว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆจังนี้ ทุกท่านอดใจรอสักนิดหนึ่งนะครับท่านไม่นานครับ ดูไปเรื่อยๆแล้วท่านจะรู้เองครับท่าน ว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่1 ใน 10อันดับที่หายากหรือไม่นะครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีตัวติดนะครับเนี่ย สองสีตัวติดนะครับ คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยสวยงามกันนะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน แล้วบรมรูปพระองค์ท่านดูสิครับคมชัดเจ๋วไหม คมชัดเจ๋วมากครับท่านสวยงามกันนะครับสำหรับแบบนี้ครับ สุดยอดจริงครับ โอเคนะครับแบบนี้ครับสุดยอดนะครับ มาดูขอบเฟืองดีกว่าครับเป็นไงบ้างเนี่ยขอบเฟือง นี่ครับสวยงามนะครับ มาดูขอบเฟืองครับเป็นไงบ้างครับขอบเฟืองเหรียญนี้ สุดยอดครับท่านขอบเฟืองสลับเรียบเหรียญนี้ครับดูสิครับว่าจะมีรอยบุบรอยบี้ไหมดูไปเรื่อยๆเลยนะครับ ไม่มีครับไม่มีจริงๆครับสำหรับรอยบุบรอยบี้ครับแต่วง เหลี่ยมวงกลมด้านนอกเนี่ยมีแน่นอนครับเพราะว่า ถ้าเหรียญที่จะหลุดจากมือเราแล้วลงไปกระแทกพื้นนี้ส่วนมากนี่ จะเอาเหลี่ยมนี้นะครับลงไปกระแทกก่อนครับ จะว่าจะมุมไหนก็แล้วแต่ครับ เหลี่ยมนี่แหละกระแทกพื้นก่อนครับมันเลยมีรอยบุบรอยบี้อยู่ตรง ขอบมุมเยอะแยะไปหมดครับถ้าจะเอาหน้าเหรียญหลังเหรียญคงไม่ไหวแล้วนะครับท่านเพราะแบบนี้คงไม่ใช่แล้ว แบบนี้สิครับเป็นเหรียญที่สมบูรณ์แบบมากครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน ดูไปเรื่อยๆเลยครับ มาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับท่านนี่ครับด้านหลังครับ ประเทศไทยครับ อักษรเบรลครับ3ตัวชิดกันอยู่ตัวที่4ห่างออกมานิดหนึ่งนะครับท่าน สำหรับอักษรเบรลนี้ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านจะได้เอามือลูบๆคำดูว่าเป็นเหรียญอะไรนะครับพ.ศ. 2539 ครับท่าน2539 นี้ไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับท่านแต่เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยครับปีพ.ศ.ที่ผลิตน้อยพอสมควรนะครับท่าน แต่ไม่ได้ติดอยู่1ใน10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปี 2539 เนี่ย ส่วนตรงกลางนี่คือพระปางวัดอรุณราชวรารามครับแต่ลงมานี่คือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาท อาราบินครับ สำหรับปีพ.ศ. 2539 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวมองคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่าน 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน 17,086,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ250 บาทครับท่าน250 บาทเลยนะครับสูงทีเดียวนะครับท่านในระดับยูซีนั้นใน250 บาทนะครับต่อเหรียญนะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ40 บาทถึง60 บาทเลยนะครับ